ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Resident Evil Village ตัว demo ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็เกมนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมี dlc ใหม่นะครับ เป็นมุมมองบุคคลที่สามนะ ผมก็เลยลองโหลดเล่นดูครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ แบบทางด้านซ้ายเนี่ยนะ ก็ให้เล่นจำกัดแค่หกสิบนาทีครับ โอเค แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีซับภาษาไทยด้วยนะ ก็ถือว่าดีเลย ถ้าบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่นเลยครับภาคนี้ อันนี้นับเวลายัง เหมือนจะมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นปราสาทเหรอ ต้องตามหาโรสครับ โรสนี่เป็นลูกเราปะ แก้วสีแดงฉาน กดแท็บดู โอเคครับ มีปืนพกมีดแล้วก็ยาครับ โอเค อันนี้เก็บได้ป่ะ กดเลขหนึ่งหยิบปืนครับ ชาร์จไป นั่งได้ไหมอ๋อ นั่งได้ครับ กด C ก่อนสะเดาะง่าย น่าจะต้องมีล็อกพิกป่ะ เย้ย เดี๋ยวปิดประตู นี้ตรวจสอบสิ มีอะไรอ่ะ อ๋อ มีทางไปต่อ โอเค เป็นแบบทางลับอะนะ มีน้องหนูด้วยน้องหนู กด C ลุก โอเคครับ อันนี้มีเศษเหล็ก เก็บไป เอาไว้คราฟเหรอ ยาเนี่ยต้องใช้สมุนไพรนะครับ กับสารเคมีครับ ส่วนกระสุนเนี่ยใช้เศษเหล็กสอง แล้วก็ดินปืนสอง โอเค แหวนดวงตา น่าจะเป็นของ quest เหรอ หรือไง อัญมณีรูปทรงดวงตาติดหลวมๆไว้กับแหวนครับ คือมันแกะได้ปะ นี่ไง ได้ดวงตาออกมาครับ เป็นของ quest หรือปะ หรือเอาไปขาย อันนี้ไม่รู้ ไปกันต่อ มีทางซ้ายมีประตูด้วย นี้ได้สารเคมีครับ จัดไป กด V ดูแผนที่ได้ ก็ตรงนู้นมี lockpick ห้องนอนครับ สีฟ้านี่น่าจะเป็นแบบห้องที่เคลียร์แล้วป่ะ เหมือนภาคสองอะ ว่าเราเก็บของหมดแล้วอะไรประมาณนั้น อันนี้ปลดล็อกแล้วครับ อ๋อ ก็ห้องที่เรามาเมื่อกี้ดิใช่ป่ะ ตรงนี้มันมี lockpick อันนี้ก็คือที่เกิดเรา โอเคครับ เพราะฉะนั้น ต้องไปทางนี้ครับ
Where have they taken Rose?
เย้ย รูปปั้น ตกใจหมด แล้วทำอะไรได้อะ คือเราต้องหาอะไรมาใส่ครับเนี่ย เป็นรูๆอะนะ ใช่ป่ะ นี่น่าจะใส่ไม่ได้ครับ นี่มีสี่รู เป็น puzzle ประตูถึงจะเปิด โอเค ไปว่ากัน มีขึ้นด้านบนด้วยครับ อืม เดี๋ยวเข้าห้องนี้กัน
Oh, we meet again.
Duke?
อ๋อ เข้ามานี่ก็เป็นร้านขายของครับ
Well then, feel free to peruse.
มีอะไรขายบ้าง นี่เป็นเสบียงครับ เรามีห้าพันเลยนะ มีลูกซองด้วย แล้วก็นี้เอาไว้อัพปืนครับ นี่ไงขายได้ครับ ไอ้แก้วที่เราหยิบมาตอนแรก
And buy it I will.
ตอนนี้มี แปดพันห้าร้อย แล้ว อย่างรวย อัพปืนก่อนดีกว่า นี่ครับ สามพันห้าร้อย
This simple modification can be done in just a moment.
ก็ยิงแรงขึ้นนะ แล้วก็ อืม เท่านี้ก่อน ก็มีพวกกระสุน แม็กกระสุน อันนี้เป็นกับดักปะ เอากระสุนไหม ร้อยห้าสิบเอง จัดไปดิ คือซื้อได้แค่สิบห้า โอเค อ่ะ เท่านี้ ขอบใจเพื่อน
Thank you for your patronage.
อันนี้ก็เป็นเหมือน puzzle ครับ ต้องหาอะไรมาใส่ สักอย่าง โอเค ห้องนี้เคลียร์ครับ ไปกันต่อ มันมีด้านบนนะ ยังไม่อยากขึ้นเลยแถวนี้มีอะไรป่ะ โห นี่เปิดได้ทุกอันเลยเหรอ นี่ต้องขึ้นแล้วครับ แล้วเกมมีไฟฉายป่ะ เหมือนกดไม่ได้ไง นี่มีอะไร เกะเปล่า คืออิสระมาก เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ของปะ ดินปืน คือมันตีได้เหรอ วันนี้ เป็นผู้หญิงสามคนครับ เป็นผีหรือเปล่า นี่เป็นเหมือนบันทึก การเข้า โอเค เออเออเออโดน โดน ได้กระสุนด้วยเฉียดไป เราต้องมาพังข้าวของในนี้อ่ะ วันนี้เป็น เหมือนจะเป็นลิฟต์ปะ ดูสิ ได้เงินอีกห้าร้อยครับ แต่ว่าลิฟต์ขึ้นไม่ได้ โอเค ตอนนี้เรามีกระสุนเยอะอยู่ครับ สี่สิบเอ็ดนัด ใช่ไหม อันนี้ก็ตันแล้วครับ โอเค เพราะฉะนั้น ต้องกลับทางเดิมครับ เฮ้ย อันนี้ ล็อกจากอีกด้าน งั้นต้องกลับไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่รอด ไม่รอด นี่ไม่มีอะไรครับ อ๋อ มันเป็นเกมพังของนี่เอง โอเคครับ ต้องไป นี่ไปไม่ได้ อันนี้ทางที่เรามาครับ โอเค ไปครับ มันจะมีผีไหมเนี่ย นี่ก็ตีได้เลย ตีได้หมดเลยครับ อย่างเจ๋ง กระสุนครับ ทำไมเขาให้กระสุนเยอะจัง มันชักจะมีประเด็น อ๋อ นี่ทางเมื่อกี้ที่ล็อก โอเคครับ แถวนี้ เก๋ๆไม่มี อันนี้มีครับ อะไรเนี่ย เป็น ถ้วยที่มีเลือดอยู่ครับ ให้ดูเฉยๆมั้ง เป็นสมุนไพรด้วย ประดิษฐ์ยาปฐมพยาบาล ดูสิ อ๋อ นี่ไงของแล้วพอแล้วครับ เรียบร้อย นี่ก็จะมีทางขึ้นบนครับ แล้วก็ อันนี้มันล็อกอีกด้านหนึ่งครับ แล้วก็ต้องขึ้นบน ใช่ปะ มันจะมีผีออกมาตอนไหนเนี่ย ใจเย็นๆนะ สองร้อย คือห้องอย่างเยอะ มีล็อกครับ แต่ปราสาทมันสวยมากเลยนะ ดินปืนครับ อันนี้เข้าได้ครับ ห้องเก็บไวน์เหรอ ดูสิ สารเคมี โน้ตก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องหาอะไรมาวางครับ โอเค เคลียร์ นี่เราขึ้นมาใช่ปะ ก็ไปทางนี้ครับ มันวังเวงอยู่นะเพื่อน กระสุนปืนพก ตอนนี้อย่างเยอะบอกเลย เอาลูกกระตาใส่ได้ป่ะนี้ อ๋อนี่ไง เป็นของ quest ครับ ประตูอย่างหลอน อือหือ เวรกรรม เกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย แมลงเหรอ มาแล้ว จังหวะนี้
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
จังหวะนี้
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
โอ้โห โดนดิ โดนดิงี้ โดนง่ำไปหนึ่งที แล้วเรายิงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
<laughs> Yes, yes!
โดนบ้างไหมเนี่ย เจ๊ หายไปแล้ว
My blood is pumping.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
<laughs>
ไปไม่ ได้
You will look wonderful mounted in our hall.
มันมาแล้ว ไหนอ่ะ นี่ทางตัน โอเค ไปเร็วเพื่อน
I can't hold back any longer.
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ เป็นเหมือนไอ้ตัวแวมไพร์ป่ะ ไอ้เจ๊สามคนเมื่อกี้แน่เลยครับ ที่รูปอ่ะ อันนั้นเหมือนแบบตอนยังเป็นคนอยู่อะนะ ไปดีฝ่า อุ๊ย มีกระโปรงครับ อันนี้ตัวบอสไปเนี่ย นี่ไงจริงด้วย ตัวเริ่ม แล้วแกต้องเดินก้มด้วยนะ ทำไมไม่ทำประตูให้มันใหญ่ๆ นี่นี่นี่ ในกระสุนคืนครับ แล้วเลือดเราเสียปะ เหมือนจะไม่ลดปะ โอเค เจ๊แกล็อกประตูด้วยครับ ไม่ให้เราเข้า ไม่เข้าก็ได้ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ของปะ กระสุน กระสุนนี่อย่างเยอะ อันนี้อะไรครับ คืออะไรอ่ะ ให้ยิงปะ แล้วก็ไปจุดไฟตรงนี้มั้ง ถูกไหม ไม่รู้นะ นี่ไง อย่างเทพบอกเลย เป็นแบบ puzzle ไปครับ มันมืดจังอะ อ๋อมีไฟฉายนี่ไง แต่ว่ามันเปิดให้เองครับ อันนี้มันคุกปะ มีส้วมด้วย เฮ้ยเฮ้ย เต็มไปด้วยเลือด นึกว่ามีของสิ มีอะไรไหม ไม่มีนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมี มันมีเสียงประตูแล้วเมื่อกี้ ประตูอะไรเปิด เกิดอะไรขึ้น มันมีเสียงประตูเปิดอันนี้ปะ นี่มันเปิดเองใช่ปะ มีแต่เลือดครับ เขาเขียนไว้เกี่ยวกับพวกนักโทษหรือมั้ง เย้ย อะไรหล่น เดี๋ยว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  เสียงมา มีเสียงมาครับ นี่เป็นศพเหรอหรืออะไรเนี่ย แต่มันมีเสียง เสียงแบบซอมบี้ ไหน เสียงมา มาแล้วดิไง เห็น เห็น เห็นนะ เห็น โห อย่างอึด อึดไปนะ เย้ย โห อย่างอึดเลยครับ นี่คือแบบยิงแต่หัวเลยนะ ตายปะเถอะ มันมีดาบด้วย มันมีดาบด้วย วิล่วงไปหนึ่งเหรอวะล่วงไปหนึ่งเหรอวะ ต้องล่วงแล้วจังหวะนี้ อุ๊ย ทางตัน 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 ทางตันเมื่อกี้ นี่ไงถึงให้กระสุนมาเยอะ โอเค ถึงว่า ขนาดสามตัวนะ อย่างอึด นี่อะไรอะกะโหลกคริสตัล เอาไว้ขายแล้วมั้ง กระสุนด่วนเลยครับ โอ้ไม่พอครับ ที่ผมเห็นกล่องนี่ไง กระสุนปะ จัดปะหกนัด คือต้องแบบ อย่าพยายามยิงพลาดนะ เสียงมันยังไม่หมดด้วยครับ เฮ้ย นี่นี่นี่กระสุนปะ จัดไป ต้องจำทางด้วยครับ เฮ้ย อ๋อ เงาตัวเอง ไปบอมก็มา เสียงมาครับ เสียงมา มาเลย โดนไปถึงดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อน มาตอนไหน โอ้ลูกไงมันอยู่ข้างในครับ ไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยนะ มาดิครับ ไม่โดน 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 ไม่ อืม เกือบโดน ตัวเดียวได้อยู่ ออกไปดิ ออกมาดิครับ คือตัวละสิบนัดได้ไหมเนี่ย ยากอึด ไม่ถึงหรอก แต่ก็ ก็เยอะอยู่อะ ขาดเหล็กครับ คืออยากได้กระสุนตอนนี้ ยังไม่หมดด้วย กระสุนกระสุน ไหนอะ ได้ยินแต่เสียงครับ โอ้อยู่นี่ อือหือ เต็มเต็ม มันมืดอะนะ คือไฟฉายพี่ โอ้โห มี มีแบบจุก มีจุก ไฟฉายมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มองไม่เห็น ป้องกันได้ แล้วก็ไม่บอก กด spacebar กันได้ครับ ร่วง ได้สร้อยมาด้วย โอเค ค่อยว่ากัน เสียงมันยังไม่หมดจะว่าเดะ เย้ย โอ้โห ผมว่าไปบอมต้องเข้าแล้ว ไป บึ้ม ตายปะ ไม่รอด กระสุนกระสุนด่วนตอนนี้ โอเค ดีนะได้ไปบอมมาเมื่อกี้ สุนจะหมดเอาครับ แล้วคือพี่แกแต่ละตัวอย่างอึด ตรงนี้เคลียร์ครับ โอเค โอ้ ตรงนี้ค่อยสว่างหน่อย แต่เดี๋ยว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  มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอครับ ถ้าเราใช้มีดได้ไหม เราก็ไม่เก่งขนาดนั้นนะ เออ ลองไหมลองดิ เฮ้ย กัน เอามือกันดาบ เออ เออ ก็ใช้ได้ดิ มีด แต่เหมือนจะเสียเลือดครับ เอามือกันดาบได้ อย่างเทพ แต่กระสุนมาเยอะอยู่ ตอนนี้เริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว ไปทางไหน ทางนี้ โอเค มีกล่องอีกแล้วเลย
I can't believe Cassandra caused all this mess.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บอสมาอีกแล้ว ไอตัวเดิม มันมาอีกแล้ว คือแบบ เลือด เลือดลดบ้างได้ป่ะเจ๊
Which tools do you prefer?
อุ๊ยของของของเอาซะหน่อยซะหน่อย แล้วทางตันอะทางตัน ไปทางไหนอะ
You're tonight's main dish.
คือไปทางไหนก็ได้เอ้ยนี่อะไรอะ กระสุนลูกซองมาครับแต่ปืนไม่มีครับโอ้โดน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  สารเคมีก็มา ไปแล้ว
Where are you going, little one?
ไปเร็ว ไปเร็วมันมาแล้ว มัน มันมาแล้ว เดี๋ยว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  โดนหม่ำซะแล้ว จบแล้วเหรอ อ๋อจบแล้วครับโอเค ก็สนุกดีนะ คือผมก็ไม่เคยเล่นเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นมุมบุคคลที่หนึ่งใช่ปะก็แอบหลอนๆนะก็เลยข้ามภาคเจ็ดกับภาคนี้ไปครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นมุมบุคคลที่สามนะก็น่าเล่นอยู่นะ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากโหลดมาเล่นนะครับก็สามารถลองโหลดมาเล่นกันได้เลยครับก่อน dlc จะออกครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เฮ้